สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้าวันนี้มาพบพ้อกับน้องตูนอีกแล้วเด้อจ้าเด้อน้องตูนกับมีเรื่องจะมาแชร์ประสบการณ์ให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะจ้าเนาะว่าเกี่ยวกับหยังเนาะจ้าเนาะ ก็คือว่าสำหรับคนลาวเฮาไร้สามีไทยเนาะจ้าเนาะมีบุตรนำกันเนาะจ้าเนาะแต่อยากไล่เงินประกันสังคมสงเคราะห์เด็กน้อยเนาะจ้าเนาะเงินเด็กน้อยเงินเดือนเดือนละหกร้อยต้องเฮ็ดแนวไหนเนาะจ้าเนาะน้องตูนมีเคล็ดลับจะบอกเลยจ้าพี่น้องจ้า สำหรับคนลาวเฮากับคนไทยถ้าบ่ได้จดทะเบียนสมรสกันเนาะจ้ะ เพิ่นจะบ่ให้เงินบุตรแรกเกิดของเด็กน้อยเดือนละหกร้อยภายในหกปีเนาะจ้ะภายในหกปี จะบ่ไล่ตัดออกเลยเด้อจ้ะเด้อบ่ไล่จ้ะพี่น้องจ้ะแต่จะได้เดือนละหกร้อยที่เฮาลงทะเบียนกับอ่าอบตเนาะจ้ะเนาะอ่า อยู่อบตสมมุติว่าน้องตูนเนี่ยอยู่บ้านโคกตูมเนาะจ้ะเนาะเขาก็สิมีอบตประจำหมู่บ้านเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเฮาก็ไปลงทะเบียนเนาะจ้ะเนาะคือกันกับคนเฒ่าคนแก่หรือว่าอ่า คนแก่ที่เพิ่นลงสวัสดิการอีหยังจังซี่มันก็คล้ายๆกันเนาะจ้ะเนาะรายเดือนละหกร้อยสำหรับคนไหนที่อยากลงเนาะจ้ะเนาะ แล้ว ยังบ่ทันได้ลงตอนนี้เนาะจ้ะเนาะลูกผ่านไปแล้วสามปี แต่อย่าลืมว่าลูกเฮาแค่สามปีแต่เขาให้กำหนดหกปีแต่เฮาอยากลงไล่บ่ลงไล่แต่เพิ่นเขาบ่ย้อนหลังให้จ้ะพี่น้องจ๋าเพิ่นสิบ่ย้อนหลังให้เนาะเพิ่นจะนับให้ตั้งแต่มื้อเฮาลงเฮาลงมื้อไหลสมมุติว่าลงวันที่สิบหกเมษายนอันนี้น้องตูนยกตัวอย่างลงสิบหกเมษายนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่อ่ากระซ่าเพิ่นสิยื่นเรื่องอิหยังเรียบร้อยเงินอาจสิไหลปลายเดือนสิ้นเดือนเมษาเป็นพฤษภาจังซี่เนาะจ้ะอ่าอาจจะไหลสิ้นเดือนของพฤษภา เพิ่นสิให้หกร้อยบาทจนหกปีแต่ในสามปีที่ผ่านมาเพิ่นบ่ย้อนหลังให้ แล้วมันมีเอกสารหยังแหน่ก็มีทะเบียนบ้านแม่เนาะจ้ะเนาะมีอ่าเลขบัญชีแม่เนาะจ้ะเนาะแล้วก็ใบเกิดลูกถ่ายเอกสารแล้วก็มีหลายอย่างอยู่นะจ๊ะพี่น้องเนาะถ้าคนหลายอยากลงหรือว่า มีลูกมาเนาะจ้ะเนาะแล้วบ่ทันได้เฮ็ดลูกยังบ่ทันเกินหกปีเนาะยังอยู่สี่ปีหรือสามปีไปลงไหลเนาะจ้ะเนาะอยู่อบตในหมู่บ้านเฮาเองเนาะจ้ะเนาะเฮาอยู่บ้านใดเฮาก็ไปลงบ้านนั้นมีอบตอยู่หม้องใดเฮาก็ไปลงเนาะจ้ะเนาะ อบตไกลบ้านนะน้องคุณสิเว้าง่ายๆเนาะจ้ะ ให้พี่น้องไปลงแต่สำหรับคนที่จดทะเบียนสมรสคือน้องตูนเนาะจ้ะเนาะน้องตูนจดทะเบียนสมรสกับแฟนเนาะจ้ะจดทะเบียนกับแฟนน้องตูนไล่ลูกจะไล่จากประกันสังคมเดือนละหกร้อยบาทแล้วไล่จากอบตเดือนละหกร้อยบาทร่วมกัน เป็นเดือนละพันหนึ่งหนึ่งพันสองร้อยบาทต่อหนึ่งคนแต่ลูกน้องตูนคนใหญ่บ่ไหลเนาะจ้ะน้องเตชินบ่ไหลน้องตูนบ่ได้จดทะเบียนสมรสแต่สำหรับคนที่ อ่าเจริญเรื่องจดทะเบียนสมรสคลอดลูกออกมาแล้วแต่ว่าเลื่อนเรื่องอยู่ยังบ่ทันครบหนึ่งปีเนาะลูกเฮากำลังหาเดือนอะลูกเฮากำลังหาหรือหกเดือนเท่าเลื่อนเรื่องจดทะเบียนสมรสเรียบร้อยแล้วแต่เฮาอยากไปขอ ย้อนหลังที่ว่าประกันสังคมเนาะจ้ะเนาะเพิ่นสิให้เดือนละหกร้อยของลูกเฮาเพิ่นสิให้ย้อนหลังภายในหนึ่งปีถ้าเกินหนึ่งปีแล้วเฮาบ่ทันจดทะเบียนสมรสเพิ่นบ่ให้แต่ถ้าเฮาจดทะเบียนสมรสแล้วภายในหนึ่งปีเฮาจดทันเพิ่นสิให้เฮาทันทีเนาะจ้ะเนาะเดือนละหกร้อยบาทจนลูกเฮาครบกำหนดหกปีเนาะจ้ะเฮาก็สิได้สองเท่าแต่ถ้าเฮาบ่ได้จดบ่เป็นหยังพี่น้องจ้ะแต่ให้ไปลงเอ่อเอ่อที่อบตเนาะจ้ะเนาะลงทะเบียนเด็กน้อยเด็กเกิดเด้อจ้ะเพิ่นให้เดือนละหกร้อยเนี่ยภายในหกปีเด้อจ้ะเด้อถ้าคนไหลคือน้องตูนบอกว่าลูกสองปีหรือสามปีแต่ยังบ่ทันเคยได้ลงแต่อยากลงลงหลายเพราะว่าลูกเขาบ่ทันครบอ่าหกปีแต่เพิ่นบ่ย้อนหลังให้เฮาลงมือไหลเพิ่นสิไล่ให้มือนั่นเนาะจ้ะเนาะนี่แหละน้องตูนก็เอาความรู้มาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวเฮาหรือว่าสามีไทยเมียลาวสามีไทยเนาะจ้ะเนาะไหลความรู้ไปนำกันบางคนเพิ่นบ่รู้บางคนเพิ่นรู้เนาะจ้ะเนาะบางคนเพิ่นรู้เพิ่นก็เอาความรู้รู้ต่อไปบางคนบ่รู้น้องตูนก็จะบอกว่าให้รับรู้ไว้เนาะจ้ะเนาะให้ไปเฮ็ดไว้เนาะจ้ะเนาะกะอย่างน้อยก็พอได้ค่าขนมของลูกเฮาเนาะจ้ะเนาะเดือนละหกร้อยเนาะจ้ะนั่นแหละอันนี้รายละเอียดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องถ้าอยากรู้ว่าใส่เอกสารหยังแน่ให้แอดไลน์น้องตูนมาอ่าน้องตูนให้เอกอ่าให้คำแนะนำได้ว่าเอกสารลงทะเบียนเนาะจ้ะอ่าใส่หยังแน่ถ้าบ่รู้เนาะจ้ะเนาะถ้าอยากเฮ็ดก็ลองเบิ่งเนาะจ้ะศูนย์ เก้า สอง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปดคือเบอร์ไลน์น้องตูนหรือเบอร์โทรโทรมาได้สอบถามได้เนาะจ้ะเนาะที่น้องตูนเนาะจ้ะนั่นแหละอ่าถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวเฮาหรือว่าฝั่งไทยเฮาแชร์ให้น้องตูนเด้อกดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตูนเนี่ยเนาะจ้ะเนาะแล้วน้องตูนจะหาข้อมูลดีๆข้อมูลที่หามาแล้วเฮ็ดให้ทุกคนอ่าประทับใจเฮ็ดให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์อยากติดตามน้องตูนต่อไปเนาะจ้ะเนาะอาจจะมีผิดพลาดอาจจะบ่ตรงข้อมูลอาจจะบ่ตรงทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าสิ่งที่น้องตูนหามานั่นอาจจะอ่านำไปเฮ็ดเป็นผลประโยชน์หลายเนาะจ้ะเนาะกะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่เป็นกำลังใจให้น้องตูนเด้อจ้าน้องตูนขอจบคลิปเพียงส่ำนี้แล้วเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตูนเด้อจ้าเด้อ